คุณตาอยากได้อะไรครับในนี้ มันคืออะไรครับคุณตา
ใครจะไปรู้
ฮะ มันคือ แทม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 เขาฝากมาเขาฝากมา
อ่า
สวัสดีครับพบกับเราช่อง Elephant Thailand ครับวันนี้เราขน ของมาฝากผู้ใหญ่รุนเขาวานผมมานะมันหนักมาก ให้ FC ทายว่ามันคืออะไร มูลค่านี่ หลายบาทอยู่ครับเป็นของ ช้างที่พวกเรารู้จักดีก็คือพลาย อะไรไม่รู้เดี๋ยวพาไปดู โอ้ยแม่ข้า เป็นก็แม่เป็นก้อนมีของมาให้ ขนทองมาให้ ให้เบิ่งแต่เกงในสีเดียวๆสีฟ้าหน้าบาป เป็นแน่เป็นทันเลย
ก็อาบแล้วนี่อาบจนว่ามาเบิ่งอ่าง
เป็นตัวทันเลย
ฮะ
เป็นตัวทันเข้าเลย คุณตาอยากได้อะไรครับในนี้ มันคืออะไรครับคุณตา
ใครจะไปรู้
ฮะมันคือ แทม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 เขาฝากมาเขาฝากมา
อีหยังอยู่นี่
เขาห่อผามาให้อย่างดีเลย
โอ้ยหยัง นี่
อีหยังคือร้องเพลงมาอย่างดี
<laughs> คู่กันแล้วดิแสงกิ้งกิ้งก้องก้องเลย
อ่า
พอแต้มบ่
เขาฝากมาให้เจ้า
เขาเอาเท่าไหร่เขาน่ะ
ไม่ใช่เขาฝากมาเดี๋ยวเขาโทรมาหาคุยกันเอง
แต่เบอร์โทรเขา
เดี๋ยวเอาเบอร์โทรให้แต่ก็ฝากมา
บอถาม
อันนี้เป็น
เขาฝากมานั่น
เดี๋ยวเขาจะโทรมาไม่ใช่แบบนี้
อ่า
อันนี้เป็นงาของแซมสันนะครับ เพื่อศึกษาดูเราให้ดูงานะเป็นงาของช้างพลายแซมสัน มีทะเบียนมีอะไรพร้อมนะ
เออไหน
เอามาฝากไว้กับคุณตาลุน
ถ้าเฮ็ดอันนี้ก็เฮ็ดกำไรก็เฮ็ดอย่างหน่อยๆเลยเนาะเอา
อันนี้เป็นใบ ไอ้ที่ขึ้นกับกรมป่าไม้นะ
มาปกครอง
แต่ว่าใบนี้ ต้องไปเอาอีกใบหนึ่งอยู่ที่กรมป่าไม้เห็นไหม ใบก็ยังโฉนดที่ดินอ่ะ อันนี้เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ครับเก็บไว้ครับ เป็นหลักฐานนะเผื่อมี ใครอยากดูหลักฐานของ ช้างนะครับ
จักโลนี่
โอ้โหต้องไปสั่งไหมอ่ะ
พอ3 โลบ่นี่
โอ้โหแล้ว
มันถามเจ้าของมันเห็นแล้วแต่มึงเขาโทรมาเลยเนาะ
นี่ เดี๋ยวเขาโทรมาเดี๋ยวนึง แต่ก่อนตาลุนไปตัดงวดแรกใช่ไหมกับคุณตาสุย ตัดไปที่มันไขว้กันนะครับสมัยคลิปแรกๆคุณดูได้เลย แซมสันเป็นช้างที่คุณตาคิดว่างายาวเร็วไหมแซมสัน
เร็ว
แล้วก็ใหญ่ใหญ่ไหมคุณตาว่า
ใหญ่
อนาคตจะเหมือนทองใบไหมครับ
มันก็อนาคตเหมือนทองใบแหละแต่ว่าเขามันจะสึกกว่าทองใบทองใบงานเขาไม่สึกเลย
เขาไม่เล่น
มันถึง นอนยังไงก็ไม่สึก
อ๋อ
อันนี้เห็นไหม
ทำไมครับเขาบวชอยู่ป่ะครับ
ไม่รู้
โอ้งงไหมครับเฮ้ยมุกเลยเปลือกหอยเดี๋ยวไม่มีเสียงตอบรับเลย
เขายังบ่บวชเนาะเขายัง
แต่จะไปทำกำไรก็ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่เสมอเลย
เขายังน้อย
ไม่ได้เผื่อมีใครอยากได้ก็คุณตาเขาฝากมาผมเป็นคนรับฝากเฉยๆครับ เพราะผมไปบุรีรัมย์มา เขาก็เลยฝากมา ไปดูวัวผมเนี่ย
โลดอกเนาะมันว่า3 โลก็คงจะได้เมื่อนั้น
ไหมไปสั่งเบิ่งเลยหมูดอกนี่เบิ่งในใบนี่ นี่เป็นอันนี้คือลายที่เห็นเป็นแบนๆนี่คือเวลาช้างเขานอนเนี่ย นี่มันนอนอย่างนี้เห็นไหม นอนอย่างนี้เนี่ยแล้วมันก็ทำให้เป็นแบน แบนเสร็จนี่มันก็เป็นแตกลายงาของคุณพายของคุณตาทองใบครับที่ผมเอาไปอ่ะแล้วผมเอาไปไว้ในรถอ่ะ แล้วรถมันร้อนอ่ะ
อยู่ที่ตีราคา
ตรงนี้เป็นรอยแตกเลยอ่ะปับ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 เป็นแบบความชื้นมันออกครับเพราะว่ามันเจอความร้อน งาช้างนี่ก็มีความชื้นเหมือนกันนี่ ตรงนี้เป็นฝั่งนี้นะสมมุติว่างาเอ้ยงาอยู่ฝั่งนี้ดิ อยู่เขี้ยวฝั่งนี้นะครับนอนก็นอนฝั่งนี้ครับ
วันที่
ทำให้ฝั่งนี้โดน นี่ อันนี้ตอนแรกเป็นก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่ว่าช้างก็เล่นอะไรไปมามันก็เลยมนอย่างนี้นะครับ นี่ด้วย
เบิ้งน้ำหนักเบิ้งใส่คนไหน
นี่ก็ น้ำหนักเหรอ น้ำหนัก 1.7 กับ 1.8 ตอนนั้นนะ
อืมเอาทองมา
1กิโล 8ขีดกับ1กิโล7ขีด ตอนนั้นนะ
อืม
คือสมมุติว่าถ้าเราตัดแล้วชั่งเลยอ่ะ มัน
มันจะหนัก
รวมทั้งสองมาจากโลน
หนัก แต่ถ้าเราเอาไว้ความชื้นมันก็จะออก
1.8
ทำให้งาช้างลดลงอันนี้เพื่อกรณีศึกษานะครับไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรนะครับ มีใบมีอะไรหมดนะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาขึ้นทะเบียนไว้เห็นไหม นี่เราเอามาโชว์ว่างาช้างที่ตัดแล้วต้องขึ้นทะเบียนเป็นกฎหมายใหม่นะสมัยก่อนตัดงาไม่ต้องขึ้นทะเบียน นี่เห็นไหมจะขึ้นเป็นข้างจะเอาไปทำอะไรก็ต้องไปแจ้งกรมป่าไม้นะครับ
7 โล 2โล
ซื้อขายเหมือนที่ดินแหละโฉนดที่ดินเลย
2 โล 3 โล 3 โลกว่า
เขาห่อผ้าขาวยืน
เออเขาก็ต้องห่อจังสันแหละ
ห่อให้คืนห่อให้คืน
มันกัดจังสันแหละห่อ
เอาเด้อผู้ใดอยากมาป่นมาป่นเด้อ เอาเงินมานำ
เอาคนตะลุ่นนะ
เอาใส่ขึ้น
ใส่เป็นตาเขาเนี่ย
โอ้เป็นหอดพระเว้ย
เออ
นี่
เจ้าคนไพ่มากคือบ่เห็นพระ
หมอเอาไว้แล้วเอาไว้คุ้มครอง
ฮะ
ต่อไปก็คือทองใบแล้วงานเนี่ยเร็วๆนี่
รถสิถึงได้เนาะเก็บไปเท่ากันน่ะ
ไหน
ก็สิขายให้ผู้ใดให้มันดอก
ปีหนึ่ง2 ปีมันต้องมีลูกค้าอยู่แต่ว่าไผของเขาเขาชอบใจ
อันนี้ก็แล้วแต่เขาคุยกันนะครับผมเอามาให้ดูนะครับ ไปใช้อย่างนี้ไม่ใช้อย่างนี้ไม่ได้คล้ายคล้องบอก
ทำแล้ว
เอาคุณตาไม่เอาออกไปเดินเล่นเหรอวันนี้เนี่ย ฮะ
ไปยังไงเยอะคน เมื่อยอยู่
ยายคุณตาได้อาบน้ำไหมทำไมใส่กางเกงตัวเดิม
การ ชอบของเก่าๆยังสั่นแล้ว
ฮะ โอ้ชอบของเก่านะครับของใหม่ไม่ชอบนะ
อาบอันนั้นออกมาก็มาใส่อันเก่า
ตัวไหน
ตานั่นแหละ
โอ้น้ำอาบบ่โอ้ดีครับดีครับคนครับคนแม่ ขึ้นบ้านนะครับ
อาบอยู่ อาบอยู่แต่ว่ามัน คนไทยใส่อันเก่าๆ
นี่เรามาดูงานครับ แซมสันนะครับ เปิดโทรดังผมว่าไม่ใช่ดีไหม งาของพลายทองใบ สมัยก่อนนะเขาจะเริ่มจากงาเท่าบัวบานนะจะยาวออกมาเรื่อยๆยาวพะไยเสียงเพลงพะไย
เล็ก
โอ้พะไยนี่ไหม หัวเราะเฉยอีก มันจะเริ่มจากงาบัวบานแล้วก็ยาวมาเรื่อยๆนะครับ ยาวมาเรื่อยๆ ทีนี้ช้างความเป็นจริงช้างป่าเนี่ยเขาจะงาสั้น เพราะว่าเขาใช้แทงนู่นแทงนั่นแทงนี่เรื่อยๆแตกหักอะไรบ้างมันจะสั้นแล้วก็แหลม ถ้าเป็นช้างบ้านเนี่ยเขารักษางา ยาวออกมาแล้วก็ตัดยาวออกมาแล้วก็ตัดนี้ โอ้ยของคุณตาทองใบนี่คือ
โอ้ยอหย่างพวกใบกระเป๋าน้ำมนต์บ่ได้เกาะคนเลย
ใหญ่แค่นี้แล้วนะครับ พอใหญ่แค่นี้แล้วเนี่ย ก็จะยาวออกมาเรื่อยๆ เห็นไหม เป็นรอยยาวออกมาเรื่อยๆนะครับจะยาวอย่างนี้จนกว่าชีวิตจะ สิ้นสุดอายุขัยอ่ะ เนี่ยแปลกครับเป็นของคนไทยเวลาเขาตัดเสร็จแล้วเขาจะไม่ฝนปลายนะครับแต่ถ้าเป็นของอินเดียเนี่ย เขาจะ น่าจะไม่ให้ยาวขนาดนี้หรอกของอินเดียเขาจะตัด แล้วก็จะแต่งให้เหมือนกับว่าแหลม ทู่ๆทู่ๆนิดๆหน่อยๆทู่ๆนะ
มาเถอะเนาะ
นี่
มา
อยากพูดด้วยบ่
โอ้ ตะคล้องก็อยู่นี่ เฮ้ยพะเยไอ้นั่นเด้แนวหลอกเด็กน้อยเว้ยหรอบ่
บ่
เย้ ติดใจติดใจ
ลองสมือ
แหวน
ทุกเช้านะครับจะมีชุมนุมอยู่ที่นี่นะ
นางเฮ็ด
คนเฒ่าคนแก่มาชุมนุมกันช่วงเช้าๆ แล้วก็ต่างคนต่างไป ครับ นี่บัวบานต้องดูว่าอนาคตอะบัวบานงานจะยาวขนาดนี้ไหม แต่เราก็ช่วยเขาได้นะครับในการให้เขากินแคลเซียมหรือในการให้เขาบำรุงกินอาหารแล้วก็ใส่พวก ยางรถเพื่อรักษางาเขา มันก็ขึ้นอยู่กับช้างว่าจะรักษางาได้ไหมทีนี้
คนเขาถามนี่ถามแหละบัวบานยายไปเจอพูน
ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่ว่า ช้างเขาจะรักษางาไหมแล้วกรรมพันธุ์เขาอ่ะงายาวไหมยังไงหรือว่างาเล็กใหญ่ยาว เหมือนคนครับแล้วแต่เลย นะ ก็ต้องรอดูในอนาคตแต่ถ้ากินแคลเซียมเสริมกินอะไรเสริมน่าจะยาวค่อนข้างไวนะครับพี่แซมก็เป็นอีกช้างอีกเชือกหนึ่งที่ค่อนข้างไวนะครับ วันนี้เขาก็เอา งามา ฝากกัน ไม่รู้ว่าทำอะไรลองโทรมาหาคุณตาแล้วลองถามคุณตาดูก็ได้ครับเผื่อ เขาทำเอามาไว้ทำไมนะครับ FC ที่เห็น หรือไม่งั้นก็ลองโทรไปถามพี่เล็กดูก็ได้นะครับ เป็นว่า วันนี้เรามาเยี่ยมคุณตาตอนเย็นๆนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับผม